รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เด็กยุคนี้น่ะเหรอ มีดีอะไร กล้าแสดงออก มาก ไอเดียล้ำ เพื่อนเยอะ เวอร์ไว มุ่งมั่น จดจ่อ เปิดเผย อัพมันทุกความเคลื่อนไหว ก็ถ้าเป็นแบบที่ว่ามันเนี้ยเกินสี่ข้อแล้วก็ อยู่เข้าข่ายเด็ก Social แล้วล่ะ get ปะ
ผมบอมกสิดิษฐ์ประสิทธิ์ครับ เป็นคนทำเพจคนอะไรเป็นแฟนหมีครับ
บอมกสิดิตประสิทธิ์ อายุ ยี่สิบสอง ปี เกิดที่ชลบุรี เข้าสู่โลก Social ตอนป ห้า สมัคร เอ็ม เอส เอ็น แต่ไม่ได้เล่นเพราะที่บ้านไม่มีคอมพิวเตอร์ เข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนช้า เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ ชอบวาดรูป ชอบอ่านหนังสือ เพราะที่บ้านขายหนังสือ ต้องเฝ้าร้าน ไลฟ์สไตล์ไม่ชอบไปไหน นอนอยู่ห้องดูหนัง ดูทีวีย้อนหลัง ดูคลิป อยู่หน้าจอทั้งคอมและมือถือ ตกวันละ แปด ชั่วโมง มีความรักตอนปี สาม ปิ๊งกันผ่านโปรแกรมแชท วันหนึ่งแฟนงอน เลยเขียนการ์ตูนโพสต์ขึ้นง้อ มีแฟนเป็นหมี มีคนอื่นเห็นแชร์กันใหญ่จนไลค์เป็นล้าน กลายเป็นเพจฮิตคนอะไรเป็นแฟนหมี ได้ทำหนังสือ มีลายสติกเกอร์ ติดอันดับ top download ออกทีวี มีแฟนคลับทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมากจากจุดเริ่มต้นแค่เพียงความชอบวาดชอบคิดและชอบโพสต์ใน Social อืม ถ้ามีดีขนาดนี้ก็ต้องลองเอาความชอบเปลี่ยนเป็นงานที่ใช่ เด็ก Social จะลองดีอะไรได้บ้าง ถ้าหูไวตาไว ชอบเกาะติด ล้วงลึกเรื่องของผู้คน นักข่าวออนไลน์ สบายสบาย ถ้าจัดการเก่ง คิดเร็ว วางแผนเป็นเลิศ ชอบอยู่หน้าจอ เจาะแจ๊ะ น่าลองงานแอดมินเพจนะ ถ้าคิดว่าดูดี มี character ดึงดูด งานโปรโมทสินค้าออนไลน์ หรือว่าพรีเซนเตอร์ก็น่าสน หรือถ้ามือไวเพื่อนเยอะ เวลาแยะ กำลังนิ้วและมือดีเยี่ยม ลองงานรับจ้างกดไลค์ก็ท้าทายความสามารถ แต่ถ้าจะ challenge ให้สุด งานคิดเก่ง กล้าโชว์ ไอเดียเลิศ recommend คลิปเปอร์เลย
อยากเป็นพวก clipper ถ้าตัวละครเราขยับได้เราคงให้อีก feel หนึ่งเลย งาน clipper ทำคลิปโปรโมท Tryout รายการลองดี ทำยังไงอะครับ คอนเซปต์คือเอาความชอบเปลี่ยนเป็นงานที่ใช่ ถ้าไม่ดีก็ลองทำดู ทำเป็นคลิปในแบบของบอมได้เลย แล้วผมจะเริ่มยังไงล่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้รับโจทย์มาครับ ให้ลองงาน Clipper ดู ให้ทำคลิปประมาณความยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที ก็ ก็ท้าทายดีครับ ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกัน แต่ว่าจะลองทำดูครับ จะทำให้ได้
แต่ถ้ารู้ตัวว่าอ่อนหัด จงไปปรึกษาผู้รู้ซะ นอกจากกูเนี่ย กู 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 ไม่ไม่ใช่กูนี่ Google นะ ผู้เชี่ยวชาญด้านคลิปที่บอมสน นั่นก็คือ
ไกลครับ โคตรไกลเลย หลับไปสองรอบ
Okay. Try out, try out all day.
อ้าวสวัสดีทุกท่าน
Try out, try out, okay. Try out, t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 ry out all day.